นุกกับลุงสุเทพ นี่นะครับ โอ้พระพุทธรูปของเรา
ปูท่านชมไหม
ท่านผู้ชมชาวเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับ
ทำ
พระพุทธรูปของเราเนี่ยถูกทำร้ายครับ อยู่ดีๆก็มีไฟ
ถูกไฟไหม้
ไหม้นะครับ เนี่ยถึงต้องมีการช่วยกันทำความสะอาดเลยครับเนี่ย เดิมเนี่ยหน้าดำปีเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็
ถูกได้เลย
เริ่มผุดผ่องขึ้นบ้างแล้วครับ เนี่ย โดยมี ลุงสุเทพเป็นแกนนำนะครับ ในการ ทำให้ท่านผุดผ่องกลับมาดังเดิมนะครับ มี เด็กวัดทีจีเป็นผู้ช่วยมือขวานะครับ ของลุงสุเทพนะครับ เนี่ย โอ้โห อันนี้สันนิษฐานว่าที่เกิดดำเนี่ย อาจจะมี ใครสักคนมาจุดเทียนนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะ ก็จุดไว้แล้วก็ คงจะมีลมพัดผ้าที่ห่มท่านนะ ปลิวมาโดนเปลวไฟเข้านะฮะ ก็เลย ลุกลามนะครับ ลุกลามไหม้ไปถึงตัวท่านนะฮะ
แต่หลายวันยังไม่มีใครเห็นเพิ่งเห็นวันนี้
นะครับทีจีท้วงผมก็เลยเห็น <laughs> ก็นี่ฮะ อันนี้ก็ใสขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเกือบจะกลับมาปกติถูแรงๆเลยลูกถูแรงๆ
ดำเหมือนกับอยู่ในกองไฟเลยบอก
ใช่โอเค อุ้ย
ถูตรงไหน
ตรงที่ดำๆน่ะ ตรงแขนตรงท่านตรงแขนได้ถูเลย
ตรงที่ดำๆเลย
ที่เป็นรอยดำๆถูให้เป็นสีเหลืองเลย
ตอนนี้กำลังใกล้จะสะอาดแล้ว
ใช่เลยใช่เลย
ถูไปถูมาก็สะอาดแล้ว ดำแต่สะอาดครับ